สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลจะมาแนะนำรถเข้าใหม่เนาะลูกค้าเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ตาลหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะคะ ใครอยากดูรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวตาลจะแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะสองคันสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่ชอบอ่าเชฟนะคะเชฟมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะสวยมากๆนะคะคือแบบเป็นรถเขาเรียกว่าไงนะตัวยกสูงอะค่ะตัวยกสูงแคปยกสูงสีแดงแจ่มๆเลยนะคะลูกค้าถ้าใครที่แบบตามหารถอ่าเชฟสีแดงยกสูงนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะลูกค้าเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับเชฟอ่าเชฟโรเล็ตนะคะปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะลูกค้าตัว แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะคะยกสูงเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะลูกค้าเลขไมล์น้อยมากๆเป็นรถเข้ามาใหม่วันนี้นะคะแล้วก็อีกคันนึงนะคะสำหรับ Mitsubishi Titan นะคะลูกค้าสำหรับใครที่อ่าชอบในในรถที่แบบติดเครื่องเสียงเนาะดังกระหึ่มนะคะพลาดคันนี้ไม่ได้นะคะลูกค้าสำหรับรถไททันเข้ามาใหม่นะคะติดเครื่องเสียงแบบว่าสวยๆนะคะแต่งสวยๆนะคะลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะวันนี้มาดูรถเข้าใหม่นะคะกับตาลนะคะเซลตาลนะคะประจำสีคิ้วรวมรถนะคะลูกค้าร้านเรานะคะสีคิ้วรวมรถเนาะอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะลูกค้าอยู่ติดถนนมิตรภาพนะคะมาไม่ถูกโทรมาหาเซลล์ได้เลยนะคะเบอร์เซลล์เราโพสต์กันทุกวันนะคะลูกค้าเนาะเราโพสต์เบอร์เซลล์กันทุกวันทักเข้ามาในเพจนะคะ ทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ได้เลยใครอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวตาจะพาไปดูรถเข้าใหม่แล้วเนาะเป็นรถอ่าเข้าใหม่ประจำร้านของเราวันนี้นะคะวันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ วันเสาร์อ่าช่วงปลายเดือนแล้วนะคะเสาร์ที่ยี่สิบหกนะคะเสาร์ที่ยี่สิบหกแล้วอ่าวันเสาร์ก็ร้านเราก็ไม่เหงานะคะลูกค้าจัดไฟแนนซ์กันวันนี้นะคะสามคันเนาะจัดไฟแนนซ์กันสามคันเลยนะคะสำหรับ Ford สี่ประตูสีขาวใครเห็นในเพจนะคะตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะคะติดจองแล้วเนาะแล้วก็มีอะไรนะจัดอะไรไปอีกอ่า Isuzu สี่ประตูนะคะ โฟร์ wheel ค่ะเกียร์ออโต้ราคาเบาๆนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะติดจองแล้วนะคะวันนี้เนาะอ่าเหลือคันไหนอีกที่ติดจองอีกคันนึงวันนี้ลูกค้าจองกันรัวๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวตาลจะพาไปดูรถเข้าใหม่แล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะวันนี้มาดูรถเข้าใหม่กับเซลล์นะคะกับตาลนะคะสีคิ้วรวมรถเนาะอ่าใครอยากดูรถรุ่นไหนอยากสอบถามเรื่องอะไรนะคะโทรมาหาตาลได้นะคะโทรมาหาเซลล์ที่ร้านเราได้เลยนะคะเบอร์โทรเราปักหมุดไว้อ่าในเพจในการโพสต์เพจกันทุกวันนะคะลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยทักเข้ามาในเพจนะคะทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ไว้ได้เลยนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการให้ข้อมูลนะคะลูกค้าเนาะไปค่ะเดี๋ยวไปดูรถเข้าใหม่กันนะคะ จะพาไปดูรถเข้าใหม่สวยๆนะคะสวัสดีคนดูทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ จอดอยู่หน้าร้านเลยนะคะจอดรอทุกคนอยู่หน้าร้านเลยเนาะสำหรับรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยสำหรับรถ เข้าใหม่สองคันนะคะใครชอบสไตล์ไหนบอกได้เลยนะคะมีสองคันเนาะไม่ว่าจะเป็นเชฟนะคะเชฟปีสองพันสิบเจ็ดนะคะลูกค้าเชฟปีสองพันสิบเจ็ดเนาะอ่ารถเข้าใหม่คันนี้นะคะเชฟปีสองพันสิบเจ็ดลูกค้าสวยไหมคะ สวยไหมสวยไหมเข้ามาวันนี้เลยนะคะจริงๆเข้ามาคู่กันนะคะลูกค้าเชฟอะเข้ามาคู่กันสองคันนะคะเชฟแคปสีแดงอะค่ะเข้ามาคู่กันสองคันแต่อีกคันหนึ่งยังไม่ทันได้ล้างเลยนะคะติดจองไปแล้วนะคะสำหรับเชฟสีแดงอีกคันหนึ่งคันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะยังไม่มีเจ้าของเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะใครเร็วใครได้นะคะสำหรับเชฟสีแดงเข้ามาใหม่นะคะคันนี้เนาะเชฟโรเลตคันนี้นะคะรถปีสองพันสิบเจ็ดนะคะลูกค้าเป็นตัว แอล ที นะคะ แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะคะเป็นแคปยกสูงเนาะรถปีใหม่ๆนะคะเลขไมล์น้อยๆนะคะรถคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่หลักแค่ สองหมื่น เท่านั้นนะคะเชฟคันนี้นะคะเลขไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นเนาะเป็นรถมือเดียวเลยนะคะเลขไมล์ สองหมื่น รถมือเดียวนะคะ ราคานะคะราคาเบาๆเลยค่ะลูกค้าราคาเบาๆเลยราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเราตั้งดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เนาะลูกค้าอยู่ที่ประวัติลูกค้าด้วยนะคะอยู่ที่ประวัติลูกค้าอีกทีนึงนะคะอ่าค่างวดก็สบายๆลูกค้าเอารถปีสองพันสิบเจ็ดไปขับเนาะค่างวดสบายๆนะคะอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะหกปีนะคะ หกพัน กว่าบาทหกปีเท่านั้นจ้าสวยไหมคะลูกค้า ขับแบบ สง่าสง่านะคะสง่าสง่าเนาะอ่าดูล้อนะคะ ล้อสวยๆแม็กสวยๆนะคะ ล้อเบลสวยๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวดูภายในกันนะคะ สำหรับผู้ค้าที่ชอบรถยกสูงนะคะนี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะรถเดิมๆนะคะลูกค้ารถเดิมๆเลยเลขไมล์น้อยๆนะคะ รถเดิมๆเลขไมล์น้อยๆค่ะ อ่าเลขไมล์แท้นะคะลูกค้า เลขไมล์แท้แน่นอนนะคะอ่าเดี๋ยวดูนะคะ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งนะคะลูกค้าเลขไมล์นะคะ เป็นตัว แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะคะลูกค้า ออปชั่นของเชฟคือจัดเต็มอยู่แล้วนะคะมีจอเนาะนี่นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าบอกเลยว่า <laughs> ช้าไม่ได้นะคะช้าไม่ได้เพราะว่าจริงๆเข้ากันมาคู่กันมาสองคันนะคะ จริงๆเข้ากันเข้ามาสองคันติดจองไปแล้วหนึ่งคันนะคะ อ่าเลขไมล์น้อยๆค่ะรถปีใหม่ๆภายในใหม่มากๆนะคะภายในใหม่มากๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะล้างล้างธรรมดานะคะเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมากนะคะเจ้าของคือเจ้าของมือเดียวด้วยนะคะ นะคะ เป็นตัว แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ชอบรถยกสูงเนาะ พลาดคันนี้ไม่ได้นะคะ ค่างวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าใครอยากได้รถเดิมรถยกสูงนะคะ คันนี้ไปได้เลยนะคะลูกค้า เอาคันนี้ไปได้เลย โอเค เดี๋ยวตาลจะพาไปดูรถอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับรถอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นรถสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์แบบอ่ากระหึ่มกระหึ่มหน่อยเนาะสำหรับรถที่แบบลูกค้าชอบแบบว่ามีเครื่องเสียงนะคะ คันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เลย สวยมากนะคะ เจ้าของเดิมคือ เจ้าของเดิมคือจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเนาะ การแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งภายในแต่งภายนอกแต่งเครื่องเสียงนะคะ อ่าความแรงก็มีนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะลูกค้า ได้ไปครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งสวยแต่งแรงนะคะ หรือว่าเครื่องเสียงนะคะ ถ้าได้คันนี้ไปคือคือคือว่าครบนะคะ คุ้มเลย รถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบสาม ค่ะลูกค้ารถปี สองพันสิบสาม เนาะอ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะลูกค้าเครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ เดี๋ยวตาลจะพาไปดูเครื่องเสียงข้างในเนาะเดี๋ยวตาลจะพาไปดูเครื่องเสียงข้างในนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะอ่ารถปี สองพันสิบสาม ค่ะลูกค้าราคานะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะ อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้า สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่างวดสบายๆเลยค่ะลูกค้า หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หกพัน ต้นๆนะคะ ไม่เกิน หกพันห้าร้อย เนาะสำหรับ Mitsubishi Triton นะคะ จัดเต็มคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งภายนอกนะคะ แต่งลำโพง แต่งเครื่องเสียง แต่งภายในนะคะ แรงด้วยนะคะลูกค้า แรงด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ เราตั้งดาวอยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้า อยู่ที่ประวัติลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประวัติลูกค้าด้วยเนาะ ค่างวดสบายๆ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตาลจะพาไปดูเครื่องเสียงนะคะ นะคะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ใส่ค้ำกระบะท้ายนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงที่อยู่ด้านข้างของประตูนะคะ อันนี้แค่ด้านข้างนะคะลูกค้า ภายในนะคะ ภายในก็คือสวยค่ะ เบาะหนังนะคะลูกค้า เจ้าของเดิมคือแบบ ใส่มาจัดเต็มแล้วนะคะ อ่า ดูด้านหลังกันนะคะ รถสวยๆนะคะลูกค้า ขอบคุณนะคะ คุณสรายุทธบำรุงสุขลูกค้าตาลเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เข้ามาดูไลฟ์สดเป็นประจำเลยนะคะ ลูกค้าตาลเองขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ชมตาลเนาะ ใครอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ มาที่สีคิ้วรมรถนะคะ ไม่ผิดหวังเนาะ ตาลเปิดข้างหลังให้ดู นี่นะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบรถเครื่องเสียงนะคะพลาดคันนี้ไม่ได้นะคะ ถามกันเข้ามาเยอะเนาะสำหรับรถเครื่องเสียงนะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะลูกค้า อ่ามีเข้ามาแล้วนะคะ ลำโพงกระหึ่มนะคะลำโพงกระหึ่มบอกเลย อ่านี่นะคะ สวยมากๆค่ะ อันนี้เราเปิดเบาๆนะลูกค้า <laughs> เราไม่ได้เปิดดังนะคะ ถ้าลูกค้าอยากฟังว่าดังแค่ไหนมาฟังเองที่ร้านได้เลยนะคะ บอกเลยว่า กระหึ่มมากๆค่ะ อ่า เจ้าของเดิมแต่งมาสวยมากๆนะคะ นี่นะคะ รถสวยๆนะคะลูกค้า ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะบอกเลย อันนี้วันนี้ตาลมาแนะนำรถเข้าใหม่สองคันนะคะลูกค้ารถเข้าใหม่สองคันเนาะก็คือไททันนะคะไททันคันนี้นะคะติดเครื่องเสียงเรียบร้อยนะคะติดเครื่องเสียงเรียบร้อยทำสวยทำแรงเรียบร้อยนะคะลูกค้าแล้วก็เชฟเนาะเป็นเชฟอ่า แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด ยกสูงนะคะลูกค้าราคาเบาๆ สามแสน กว่าบาทนะคะ สามแสน กว่าบาทเนาะค่างวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสองคันนี้เนาะค่างวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นอ่าถ้าลูกค้าสนใจรถคันไหนนะคะโทรมาสอบถามได้นะคะโทรมาสอบถามเบอร์เซลล์เราได้นะคะเบอร์เซลล์เราโพสต์โพสต์ในรายละเอียดรถนะคะลูกค้าทุกวันเนาะโทรมาสอบถามได้เลยรถร้านเรานะคะมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะคะลูกค้ามีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันเนาะมีว่าไม่ใช่สองคันนี้นะลูกค้านี่ตาแนะนำรถเข้าใหม่เฉยๆนะคะมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวชแวบให้ดูนี่นะคะชแวบให้ดู <laughs> ลูกค้าอยากได้รถเก๋งนะคะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อีโคคาร์นะคะเครื่อง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน นะคะมีหมดนะลูกค้า รถ เอส ยู วี รถครอบครัวยกสูงแคปตัวเตี้ยสี่ประตูนะคะมีหมดนะคะลูกค้ามาที่สีคิ้วรมรถนะคะเราได้รถกลับบ้านแน่นอนนะคะเราบริการด้วยใจนะลูกค้าเนาะบริการทุกคันด้วยใจนะคะมาที่สีคิ้วรมรถเนาะอ่าบริการหลังการขายเรามีนะคะลูกค้าเนาะใครอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาสอบถามเบอร์เซลล์เราได้เลยหรือว่าทักเข้ามาในเพจนะคะทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ไว้ได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราจะรีบติดต่อกลับให้เร็วที่สุดเนาะรับปรึกษาทุกเงื่อนไขนะลูกค้าเราทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะโอเคถ้าใครสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาในเพจได้เลยทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ไว้ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดกับตาลวันนี้เนาะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืม รีบๆเลยนะคะที่ใครสนใจรถสองคันนี้นะคะรถทุกคันที่ร้านเรามาไวไปไวเนาะวันนี้ตาลมาแนะนำรถเข้าใหม่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ